How you doing?
พี่พี่เอาหน่อยยังไม่อยากนอนไว
X มาสวอตหนึ่งไว้แล้วก็วางทอร์เรนดิสเบลต่อฮะสเปราเปิดไปผมทางด้านของซึเมลตายฮะสกอร์1-0ครับ นิกมาและ OG ปุ๊บมาตรงกลางครับผมวีฮาเร่งฟาร์ม ส่วนด้านท็อปสันตอนนี้ก็เลเวล6แล้วฮะ แต่ยังไม่ได้อัพสัวครับเน้นเป็นออร่าก่อนแล้วก็เวฟออฟเซเลอร์ ในแม่ลงไว้อิลูมิเนตเวฟอัดเข้าไปที่ด้านของเขาบ้างโนเชลเอาแล้วครับตาได้มิลเคิลตายผมมีซักซ่าสอนเข้ามาอีกทีครับฟิชเชอร์ จัดหนักนั่นมิลเคิลไปเลยสกอร์เป็น1-1ครับ มีโทเทมเปิดมาแล้วก็ซิลิเชนผูกไว้ครับ ในแมนหนึ่งสเต็ปครับผมเพื่อหลบไปอีกระรอบผมไมค์คอนโทรลจากการสเมลแล้วด้านบนตีเคเลียกับซิลิเชนจับล็อกไว้ฆ่าด้านโนเทลไปได้ฮะ
เอาคลิปล็อกตัวเองอย่าหาทำ
ในนั้นเป็น
Dire's top tower is about to fall.
บูธเขียวผมที่จะมาส่งเดินไต่ไปไหนมาซักซ่ามีออสวอร์ดไฮกราวฮะ
Dire structures are fortified.
แล้วก็มีซิลิเชนผูกไว้อิลูมิเนตเวฟย้ำต่อตีเข้าไปหนึ่ง
Dire's top tower has some
ทีดับเบิลคิวของมิราเคิลครับ
problems.
แต่ก็ต้องระวังเอมเบอร์โคโต้ความเก่งมาตอนแพ็คคู่เลเวล5ครับ ลูปตัวของ
If you're looking for Radiant's bottom tower,
skill ความแรงแล้วก็ cooldown มันก็จะพอเหมาะพอเจาะครับ
Dire's top tower is under attack.
damage มิดวันตอนนี้ครับกับท่านซูเมลตี tower ด้านล่างแล้วมาแบบรวดเร็วทันใจ หยอดไฟ
Dire's top tower has some Radiant shaped problems.
ซอม ล้างละลาย creep ครับมิดวัน มิดวันจะออกเป็นอากานิมครับโอ้
Jex thinks Radiant's bottom tower is about to fall.
จะเป็น เกมเร็วนะครับเนี่ย
Radiant's bottom tower is
จะเป็น Power Aura ผมไนท์แมนจับลงไว้ฮะ พิทออฟมาลิก
under.
วางลงต่อซิลิงเชนสเปราล็อกไว้ใส่มิลเคิลทางเปล่าไม่ได้ครับ มีรีทางด้านโอของมานาให้อยู่ โดนตีสวนไปหรือเปล่ามิลเคิล ดึงดึงไว้มีโป้ครับผมฟาร์มอยู่ตรงนี้ครับ หักทางด้านของเซนดี้หักวอร์ดกลับคืนไปไนท์แมนลงมาที่ GH ครับ เจอโนเทียครับผม recheck ได้ดีกว่า recheck retrace กันถ่วงเวลาได้หน่อยๆครับ การยึด vision มา
Do Radiant want their middle tower?
ฮะ stat ดีครับทางด้านเวนฟูฮะถ้าเป็นตัวคอ ยิงแน่นจัดครับผม ยิงมาแบบแน่นๆครับยิงมาแบบแน่นๆครับผม ลดกรอบกันไปฮะ ลดกรอบ6นะฮะ ยิงมาแบบแน่นๆแล้วเวนฟู mid lane ท็อปสัน ซีเล็กเชนล็อกไว้ครับผมจับล็อกลงย้ำต่อพิทออฟมาเลยครับเด้งรัวๆก็ชิปไปไนท์แมร์หลับช่วยไว้ให้ครับลบ damage ไปได้นิดหน่อยแต่เจออิลูมิเนตเวฟมาผมจะได้มิดวันตายไหลต่อที่โนเทลโนเทลไม่รอดครับ6-2ครับ
5 6 6 6
ในแมร์ครับลงไว้ ดึงแชร์ครับผมลาไปเบนแซฟกินเลือดมาคุโรกี้เจอพิทออฟมาลิกย้ำต่อทางด้านของคุโรตายผมแลกกับทางด้านโนเทลสตาร์ทเมจิกพิซซ่าไปที่ไมค์กันโทครับยิงมาแบบแน่นๆฮะเวนฟูสมิธครับทอร์เลนสะดุดไว้อีกที แต่เข้าไปไล่สวอปไม่ได้ฮะขอบคุณ500ดาวครับจากคุณบอยฮะขอบคุณครับ แฟนบอย OG ตัวของอันเดอร์ลอดอากานิมนี่คือใช้เป็นคอมโบวิ่งควายครับ ในแรงค์นะฮะ เพื่อที่จะเอาวิเศษเอาตัวซัมมอนอะไรต่างๆครับแล้วก็อันเดอร์ลอดครับอากานิม ปิดเกมไวครับผมทอร์เลนอัดเข้าไว้ทางด้านของโนเทลถอยครับเอ็กซ์มาร์สปอร์ตลงต่อ โกชิปเปิดกันมาเรียบร้อยอิลูมิเนตเวฟเข้าเต็มผมทางด้านโนเทลตายฮะ ว้าไปฮะทางด้านมีโป้จับล็อกไปครับและเล็บนั้นกระแทกเขาย้ำต่อทางด้านซูเมลละลายฮะเจอมีโป้ไล่จับตาย ซิลิเชนล็อกไว้ครับพีโอวิฟถึงไว้ต่อเอ็กโคสแลมเปิดมาครับมิราเคิลได้ออกฮิวปิดมิราเคิลไปลงแล้วก็ชิปไถเข้าไปเคลือบถึงกันมาได้ครับพิทออฟมาลิกกับผมอัดหน้าโรชานมิดผมออกไม่ได้แล้วพิเชอร์ลงย้ำไปต่อบาเอิร์ธปลายลงผมยิงอินทูเบสใส่เข้าไปที่ด้านออกของฝั่งเดนเจอร์เพนครับครูอัดย้ำต่ออีกทีซักซ่าซูเมลตายทางด้านโอของทอมสันยิงแรงจัดหมดสวอปมายิงใส่คุโรกี้ยิงแรงจัดแล้วผมทอมสันเวนฟูตัวคอใส่เดียวได้หมดสวอปไปสวอปมาผมเอ็กซ์เพรสปอร์ตดึงมาที่ด้านมิดวัน ต้องระวังออร่าเกมผมสตาร์ทไปครับเมจิกมิสไซครับ อัดหนักก็ย้ำต่อฮะทอเลนอัดลงกันไปครับ ทางด้านตัวของฝั่งนี่ครับทอมสันโยกออกมา ยังไงดีเวฟวัตเลอร์ใส่เข้าไปตัวของด้านนี้ครับไมค์กระโทเรียบร้อยฮะ และนี่ครับผมสเปราดึงไว้ฟิชเชอร์ลงย้ำต่อมิราเคิลตายครับผมสกอร์เป็น13-6ครับมีโป้ก็แตกพ่ายฮะ ทอมสันยิงแรงจัดๆครับผมนี่เป็น carry รับที่แท้ true เลยครับเนี่ย ซื้อเกิดมาผมทางด้านตัวของมิราเคิลแล้วก็กังก้าครับ ตีโลชาครับเอจีจะเป็นของทางฝั่ง ทีม OG ป่าอ้าว
ได้ความเบื่อ
โรชาสุดสายเลยต่อพิทอัพมาลิกลงไปครับผมใส่หนักจัดเต็มเรื่องของฝั่งมิดวันแตกพ่ายไหมฮะแล้วตอนนี้โกชิปครับผมจับเครื่องตึงกันมาผมชนอัดเข้าให้ผมทำใส่กับโนเทลตาย เกิดขึ้นมาใหม่ครับผมทางด้านของเนเจอร์เพนซูเมลยืนขึงโซ่ไปแล้วก็รวบตีย้ำมาต่อครับผมเรียบร้อยหมด double kill ได้มิราเคิลฮะ ถือว่าเป็นการเดิมพันในการตัดเอจีผมแต่ fight ต่อไปนี่ถ้ากังก้ากับ ฝั่งเอมเบอร์ตายนี่นั่นแหละครับ ริมนั้นออกไปได้หมดแล้วก็วีโอวิฟขึงไว้ต่อโกชิปเครื่องกลับมาเปิดด้านโดของดาร์กลิฟไปครับกลับได้ทันหรือเปล่ากลับได้ทันหรือเปล่ากลับได้ไม่ทันแล้วผมด้านนี้เอ็กโคสแลมใส่เข้าเต็มข้อผมกดออฮิวไปทันไปคุโรครับผมออฮิวไม่ทันผมทำได้ก็กดด้านฮิวเล็กไปฮะสวอปดึงกลับมาเชือดมีโป้ทีรัวผมจับล็อกมีโป้ไว้ทอมสันตีแรงจัดตีแรงจัดสตันเมจิกมิสไซไปมีโป้ตายครับผม แผนถล่มล้มล้างมีโป้ครับเจอต่อดีไมคโท ไมคโทถอยไปแล้วสเปราดักไว้ได้แบ็คหรือเปล่าทอมสันผมก้าวพริบตากลับมาครับสลับตำแหน่งได้เรื่อยๆใส่หนักจัดเต็ม double kill ได้ซูเมลฮะไมคโทไม่รอดครับ จับล็อกไปผมเอาอยู่คนเดียวโดดๆไม่ดีครับทอมสัน เล็มนั้นก็มาซิลิงเชนจับล็อกต่ออีกทีครับพิทออฟมาลิกมิราเคิลกัดฟันโซ่ไปซิลิงเชนจับล็อกต่อรีคูดาวล็อกขาทางด้านวีฮาไดเข้ามาผม ยังไงต่อฟิเชอร์ไว้ไนท์แมนหลับให้โกชิปชนเข้าไปใส่เต็มนี่แล้วมิดวันละลายครับ ทางด้านมิราเคิลครับกระโดดผูกมาเต็มๆที่เบรนครับโนเทลเดินไม่ออกครับเรียบร้อยแตกไปอีกหนึ่งครับ double kill ด้านวีฮาฮะ ซิลิงเชนจับล็อกไว้เอ็กซ์มาสปอร์ตแยกล่างหลบเจอเอิร์ธไบรจับล็อกย้ำต่อ จะสวอปใครดีไนท์แมนหลบช่วยได้สวยครับผมโนเทลจากวีโอวิมาดึงหนักมากครับทางด้านซูเมลโอบีคบีเปิดมายิงวีโอวิแตกไปครับทีมนิกมาไงต่อเจอสปราวจับล็อกไว้ครับคุโรกิและปรีนเกมจับล็อกเต็มๆผมคนออฮิวกำลังจะแตกพ่ายคนออฮิวตายแล้วสแตนเมจิกมิไซลงย้ำต่อมีโป้รวบแนวหลังไปพิทเอามาลิกอีกครั้งครับใส่หนักไปที่มีโป้มีโป้เจอล็อกรัวตีตัวไหนดีตัวไหนเลือดน้อยตัวไหนเลือดน้อยสตันยันลงไปบอกถึงด้านวีฮาตายครับแล้วทีนี้สวอปมายิงมิลเคิลแรงจะจัดคุโรกี้คุมครีปาช่วยไม่อยู่ฮะ damage มาบวก130ครับตอนนี้อันเดอร์ลอดบวกมายับเลยครับผมด้านนู้นซักซ่าบวกค่า GH ไปฮะ ออร่าบวกมาเยอะจัดครับดู damage ครับบวก109ครับ damage 300ครับเอสฟูยิงแรงจัดครับเอ็กมาร์กหนึ่งไปอ้าวคุโรกี้โผล่หน้ามาเนี่ยโดนพิษเอาเมลิกครับผมละลายเรียบร้อยเวสฟูยิงแรงมากฮะ นี่ปิดตำนานได้หลายรอบนะทางด้านตัวของฝั่งทีม OG โอคุโรกี้โดนซูเมลครับโฉบมาเรียบร้อยฟิชเชอร์อัดไปที่มิลเคิลเจอโทเทมแล้วฟีนเกมจับล็อกไว้วีโอวิขึงให้ไม่ทันครับผมตายคู่ไปฮะ คุโรกี้มิราเคิล
เป็นฟูจะโค่นแผนมีโป้ของนิกมา
ปิดตำนานลูน่าออโต้วินไปในเกมแรกเกม 2 จะปิดตำนานมีโป้ออโต้วินหรือเปล่านะ นี่ครับเดินหน้าโจมตีธรรมดา เดินหน้าโจมตีธรรมดา บิงมาบอกซักซ่าหยอกหยอกนิ่งเอสวัสบอดไว้แล้วก็ทอเลส จับล็อกไว้ก่อนครับผมทางฝั่งโดเทลผมไนท์แมนหลบระเบิดไว้1สเต็ป แล้วก็เป็นแซมกิลเลอร์มามีโป้ร่วมใส่ต่อทางด้านซักซ่าขออีกนิดเดียววินวอล์กหลบไปอยู่เอิร์ธไบรจับล็อกไว้ซักซ่าเปรี้ยวไปหน่อยครับ อีกยิงเดียวจะเอ็กโคสแลมได้แล้วแต่ว่ามีโป้ผมโดนยิงแรงจัดๆครับไปนิ่งไล่ผ่านกันไปทศสันโบกรัวจัดมีโป้ว่าเจ็บเหลือเกินเจ็บปวดเสมอเจ็บปวดเสมอเจ็บปวดเสมอเรียบร้อยผมมีด้านตัวของบัตรทอนผมยิงแรงผมไส้แตกกันไปครับ วีฮาแล้วก็คุโรกี้ครับ เอาละครับ Illuminate wave clear ไปสัตว์นั้น Magic Missile ยิงเอมเบอร์เป็นข้อผมยิงเอมเบอร์เป็นข้อทอมสันครับ แล้วทอมสันสวอปดึงมาฆ่าโปกทีละตัวตบเป็นลูกตบเป็นลูกไปกระโถต้องถอยออกก่อน และมีโป้เข้ามาตายอีกครับผม เรียบร้อยไปครับได้แบ็คครับมีโป้ GG ครับคุโรกี้ตกรอบไปครับเป็นที่ 3 ของทัวร์นาเมนต์นี้ครับ Blast Bounty ทางด้านทีม OG ได้ไปรอบชิง เจอกับด้านทีม Secret ต่อฮะ เกมไว2เกม 26 นาทีฮะ
แม่อย่าตีหนู
สวอปมาผมใส่เต็มครับ OG นี่ คือแผนพิฆาตมีโป้ผม สวอปล้วงมาครับ เป็นออร่า damage จากอันเดอร์ลอดที่ออกอากานิมาครับ แล้วก็ปิดเกมเร็วนะฮะ ให้เวนฟูนี่ตีแรงจะจัดครับใส่บัตเตอร์ไฟแมนต้ามานี่ก็เหลือๆแล้วฮะ damage ของด้านท็อปสันนี่ 24,000ครับเนเจอร์เวทก็ 24,000ครับ ออกบัตรทรอนมายิ่งเจาะหนักเลยฮะ เอมเบอร์นี่แพ้ทางด้านตัวของออคิดเลยครับ ยิ่งเป็นบัตรทรอนยิ่งละลายฮะ เสียเปรียบสุดๆน่าจะเป็นจังหวะ fight หน้าโรชานของที่แตกพ่ายไปฮะ เพราะว่าทางด้านทีมนิกมาเนี่ยต้องจ่าย buyback ไป 2 ตัวครับเอมเบอร์กังกาเพื่อที่จะมาเคลียร์นั่น Aegis ของทางฝั่ง OG ครับผม ความคุ้มค่าอยู่ตรงนี้ครับ OG ฮะ นี่คือก็ฮิวไปครับ เยอะมากครับ พอสมควรนะครับออกออร่ามาในช่วงท้ายนะถมอย่างเดียวครับ ทางด้านอันเดอร์ลอด